สวัสดีค่ะ วันนี้เพลิน Channel พามาที่สวนป่าบุรีรัตนาจารย์นะคะ ที่ตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ มาที่วัดนะคะ แล้วก็บรรยากาศของวัดแห่งนี้เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ โอ้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ จะเป็น ลักษณะ ของอะไร เดี๋ยวมาดูกัน สัตว์นรก เปรตอสุรกายค่ะ คุณผู้ชม น่ากลัวมากเลย โอ้ดูบรรยากาศ อันนี้ที่เราเห็น เหมือนเปรต ลักษณะต่างๆ คนทำความชั่ว จะได้รับสิ่งเลวร้าย แบบนี้ที่เป็นเปรต ถูกจิกกัดหัวใจ เปรตค่ะคุณผู้ชม ดู ขอเชิญทำบุญให้สัตว์นรก มีเสียง 5 ถึง 10